ไปลงไหน Prison Park เลยวันนี้เราแชมป์ ลง Prison Park กับไอ้นี่แล้ววะ
ต้องไปเอา bounty ที่ไหนก็ได้ที่มี bounty
ที่นี่ <laughs> มีแน่นอนเนี่ย
ไป
อ่าเฮียอ่าได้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  ไปลงลงลง
ทำไมกูหาแท็กไม่เจอวะ
โบนี่เบิร์ก
แท็กหายไปไหนอะชิบหายละ <laughs> กูหาแท็กไม่เจอ
ไปนะ
ไหนดี
ให้ลงตึกไหนโอ้ยเฮียพ่อมึง
ตึกที่ไม่มีคนเนี่ย
<laughs> ยากเลย
ตึกที่ไม่มีคนกูว่าน่าจะกูว่าไม่น่าจะไม่มีนะอันนั้น
เป็นโลคอนเวอร์เจนแทน <laughs> เป็นโลคอนเวอร์เจนแทนได้เลย
ไอ้เชี่ยตึกกลางก็มี
แต่กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยดิ
ใช่ไม่มีเฮียอะไรกูก็เลยไม่ลง
กูได้ฟาร์มาฟาร์มา
มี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 เมื่อกี้กูเห็นอยู่ มีกล่องมีกล่องด้วยกูได้ยินเสียงกล่อง
ได้ฟาร์มาฟาร์
เสียงสวรรค์ มีคนเดินมาทางกู
คนยิงกู ได้ช็อตตาย เอ้ยไม่ใช่ได้ช็อตดิมันบัตรสปอร์ตไอ้เหี้ยสิบตัว คอนโดโกตีใต้ใต้ตีเลย
ใต้กูใต้กู
ก่อแตกก่อแตกอ้าวตายละ
อ้าวสวย
เอ้ย
อ้าว
เฮียกูล้ม
ดาวม่วง เป็นหนึ่งดาบโอ้เหี้ยคือคนวะเนี่ย
แม่งแบกกู
เออดีแล้วแบกมึงก่อน ล้มหนึ่ง ยิงมาตี
ตายสัตว์
สวย หมดยังวะ
แม่ง
ไอ้โบตี้อยู่ตรงไหนวะกูหาไม่เจอ
นี่ไงในแมปขึ้นอยู่เนี่ย
ไปดิใครก็ได้หรือว่าเดี๋ยวกูไปรับเองก็ได้
กูไม่มีฮิวระดับ
นี่กูกูกูก้อนหิวกูกูมาที่กู ก้อนหิวที่กู หายไปไหน
ตีกัน
อ๋อจริงๆต้องให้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 ฮิวกูเฮีย
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่าบัต
ใคร ใครใครใครจะเอา
อ้าว
ตี้อยู่ไหนวะ
หิวไปแล้วนะ
อ๋อโอเค
ตี้อยู่ไหนวะ เฮีย
นั่นดีอยู่ไหนวะ
ที่นี่
เฮ้ย
ที่นี่ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีว่ะ
งั้นก็ต้องไปเมืองตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ย เมืองเนี้ยมีแน่นอน ไม่ยังนั่งดูอยู่เลยเฮียแค้นจัดอะสัตว์ ต้องกดหาแมทวะเฮีย
จะมีอีก น่าจะเหลืออีกตีป่ะ
มันเงียบแล้วอ่ะน่าจะหายหมดแล้วมั้งไอตี้อันนั้นอาจจะฆ่าไปแล้วเงียบเลยไม่มีใคร
ตีที่กูยิงล้มไปมันยังไม่ตายเลย มันยังไม่ขึ้นว่ากู
หาไม่เจอแล้ว
eliminate เลย นั่นไง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
โอเคโอเคไปไป
ตรงกู อยู่หลังกูเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ตายแล้ว
โอเค
ตอนนี้มี เอ็ม สี่ เขียวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอเค ขอหน่อย
แล้วมันยังไม่ขึ้นเพราะกู eliminate เลยฮะ
มันอาจจะซ่อนหน่อยตัวนั้นอ่ะแสดงเพื่อนมันเพื่อนมันลงที่อื่น เพราะไม่เจอแล้วเนี่ย
มันเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลย
แต่แต่แต่คนมันลงเยอะใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกเขาลงกันเพราะว่ามันที่มันเล็ก
เฮ้ยมีเกาะด้วยเกาะแอปซ่อนยาก
มันสู้ง่าย ที่สนุก
ๆเนี่ยมีนี่ด้วยมีจะซื้อไว้ดับสไนทองไม่สไนไฟเหมือน
มีอะไรนะ
เอาเลยซื้อเองนะเฮีย
ขายสไนไฟ
ซื้อไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วเฮียใช่
ซื้อ ซื้อเองนะเฮีย
เอ
ตีตีซื้อหน่อยตีซื้อหน่อย
พ่อมึงอะไอ้สัตว์ไม่เอาเฮีย
ไม่ได้ ได้เลย
เอซื้อนี่ดีกว่าตีวงวงต่อไปอยู่ขวาล่าง
กูเพิ่งกูเพิ่งได้มาสามพันสี่เนี่ยเฮียตอนเนี้ย
เอามาจากไหนวะเนี่ยสามพันสี่
เก็บโคตรนาน ก็เล่นไงไอ้สัตว์ รอเฮียอะไรอะ
คุณเรียนเยอะขนาดไหนวะเนี่ยถึงจะได้ขนาดนั้น
ไม่นาน ไอ้เฮียนี่มันยังไม่ออกจากการดูอีกเฮีย
แทนติดเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ
ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่แถวนี้เลย
เฮ้ย พูดใกล้
แถวนี้เลยหาเลย
ๆอ่าแบบ
อยู่แถวเนี้ย
ถ้าถ้ากูเคลียร์ quest นี้ได้กูก็เสร็จประจำวันแล้วนะ
อ๋อ ทำอะไรกันแล้วเพื่อน ไอ้เฮียวงรอหายไปเนี่ย
ไงไงไง
เจอแล้วเหรอ
นี่นี่มันตีรถมันตีรถอยู่มันตีรถอยู่
โอเคโอเค
ไม่ไม่มันมันมีรถเลย
เฮ้ยเอ้ยมึงมึงมึงสร้างกันสร้างกันดับสร้างกัน
เจ้าใช่เจ้าใช่
อุ้ยเฮีย สวย
ไอ้นี่วะ
ไม่ใช่คุณตี้
หายไปไหน
ไอเฮียไมดัส
โอ้ปืนพออ๋ออ๋อตกใจเฮียไม่ได้สัตว์
ไมดัสไมดัส ดาบมีรถเกาะ ไปไปไป หาแม่งอะแม่งอยู่แถวนี้แหละเฮีย
ทำไมกูไม่ผ่านนะหมายกูเป็นแค่ไกลสัตว์ป่าอะไรล่ะ
นี่ไงขึ้นละ
ครับ มึงตีเลยกูกูไม่ต้องใช้กูไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง
ตีก็ไม่ต้องใช้พี่กูใช้คนเดียว
อยู่คุ้มครองไอ้ดาวกันเฮีย ไม่เจอเฮียอะไรแปลกๆอีก
โอ้ยดาบ
เออ
เฮ้ยน่ากลัวที่เสียงคนยิงกันนะ
ไปดิไปดิไปดิ
แถวๆเนี้ย อ้าวรถกูทำอะไรเนี่ย มายัง
ไหนฝั่งไหน
ข้างข้างหน้า โน่นเลยนะฝั่งโน่นอ่ะ
โอเค เหมือนกูจะได้ยินละ
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
อ้าวกูขับรถชนมันตายเลย
นี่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 อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่นี่
ตรงนี้มีสัตว์ สกินเนมาสกินเนมา
ไอสัตว์เอาเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เปล่าที่กูต้องฆ่า
เจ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
ไอ้เหี้ยนี่เปล่าไอ้เหี้ยนี่เปล่าที่กูต้องฆ่าฆ่ามันดิ
ไม่ไม่เจเจมึงมึงลงจากรถเถอะ
อยากอยากขึ้นรถเลยตอนนี้ อยาก โอ้ยเชียติดว่ะ
โอ้ยเฮีย <laughs>
ติด
เฮ้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่น
ไปละ
skin เดียวกันเลย
เอาเอามันเอามันเอามัน
skin ที่กูต้องฆ่า
ยิงยิงปน้ำมันแน่นตีปน้ำมันเลยจะระเบิด
สี่สิบ เจ็บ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 จะตายแล้วดับ สวย
โอเค
นานเลยอ่ะ
ได้สิ
แม่งไอ้เฮียนี่นะ
มาแล้ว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 
ที่ ที่เอามันไม่ใช่อะไรสิกูทำ quest อยู่นั่นแหละเคยขับรถ <laughs> ขับรถไปมา
อ้
แล้วขับเมื่อกี้กูขับมาตายด้วยคนหนึ่งตี อย่างอาเลย
เดี๋ยวนะ
มันให้กูทำอะไรต่อเนี่ย เอ้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ย
สิบตัวอยู่ top สิบโอเค easy
โอ้
ไปไหนต่อนี่ตี
เดี๋ยวกูฟาร์มไม้อ่ะขอฟาร์มไม้อ่ะเดี๋ยวก็มีคนมาแถวเนี้ย ดูวงเปลี่ยน
ตามเนี่ย พวกอยู่ข้างล่างนะตี
คน นั่นไงคน
ไหนอ่ะ
น่าโดดหยองๆอยู่น่ะ
มันหนีไปแล้วอีตรงคอนเวอร์เจนต์อ่ะ
นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ สร้างสร้าง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองก่อแตก
ไอตัวขวาเกาะสามเอ็ดแตกแล้วกูไปกับตัวขวาให้
ดาวดาวใจเย็นนะ มันมีมันมีเพื่อนมาอีกตัวโอ้ยเฮียเฮียข้างหลัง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 ฝั่งนี้ เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
ทางไหนวะ
ตรงหน้ากูหน้ากูหน้ากู
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโอ้โห ชิบหาย
ชิบหายไปในกำลังไปตี
ตาย แม่งซ้ำเลย
ไปเร็วนึง
ไม่ได้
กูโดนกูจู้ตัวนี้เหรอกำลังไป
ล้ม
ให้ดาบเรา ยังไม่ล้มเลย ฝั่งขวาดาบดาบขวามึงอะ
เอานะ จากนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน
นี่ตัวเฮี้ยเนี่ยตีเฮี้ยเนี่ย
ไหนเนื้อตี ไม่ได้ไม่ได้ตีละ
ใกล้ล้มละ
กูยิงไม่ทันป่ะ
ไม่โดนเลย
มึงดับกันเลยขึ้นแบบมึงขึ้นแบบมึง ก็ตอบก็แตกดับก็แตกก็แตกไอ้ตัวนี้กูยิงก็แตก เชี่ยมีอีกตัวนึง ไอ้ตัวนี้ล้ม
เจเจไอตัวดาบไอ เกาะแตกละคิสเลสฟิล
มาเลยมาเลย กูสู้อยู่เนี่ยตี
กูพิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบักเลนเนี่ย
เฮ้ยกูกูโดนตี้เฮียนี่ล้วงหลังไอสัตว์ น่าเฮียมาก เฮ้ยมันมันมันชาร์จเจสองตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงน้ำดับ
เฮลเนี่ยดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไกลมากยิบแม่เอ้ยเราตรงนี้แม่งไม่มีนี่แล้วเหรอ
ดาบเลยนี่นี่ ดาบนี้ดาบนี้นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยสู้ไม่ได้มันเยอะเกิน ไปไปตอนนี้ไปเจอตอนนี้ไปเจอตอนนี้ไปเจอตอนนี้ตามมาเลย
หลังมีหลังมีดับ
หนีไปเลยสู้ไม่ได้ มันเยอะมาก
ไอ้ดาบโดน เฮ้ยสวย
ไปเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยโง่ <laughs> ตก สวย
เอาวะ
เออสามแม่งเลยนั่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ย
มัน
ตัวมาก
ตีเสือกสัตว์
ตายไปยัง
ฆ่าไปตัวหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งตัว แล้วมันโลมาก
มันเรียกกูลองไปดับ
เฮ้ยวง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  วงบีบมัน สวย
ตายแล้ว
ตาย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 
ไอ้ดับเขามองเลยเขามองเลยไม่ทันไม่ทันอ้อมไปก่อนเลย กูมีทิศเด้งเหรอวะ ไม่มีทิศเด้ง
ไม่
เฮ้ยมีเสียง
ด้วยไอ้เหี้ยละ
กี้ไม่กี่ติไม่กี่
คนปะ
ไม่กี่ติเห็นใช่ป่ะ
เจเสียงคนปะ อ่ะฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งสุดยอดมาก
เฮียฆ่าไปสิบห้าไอ้ดาบฆ่าไปแปดมันฆ่าไปเจ็ดเจ
ไม่รู้ดิ ลงมาแล้ว ดับมา
เหี้ย
อ้าวเชี่ยชิบหายดูมาโดดพร้อมกัน
ไม่กูจะมาเก็บเลือด
มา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  มึงมึงมึงมีที่เด้งไหม
ไอ้ดาบไม่มีของหนี
ไม่เป็นไร
เนี่ยต้องไปชูติตรงนั้นเดี๋ยวกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว รอดทันรอดทันรอด นี่เกาะใหญ่ไหมเจ๊
ตายแน่
ไม่ได้ก่อนเล็กอะ
ไม่เป็นไรใช่เดี๋ยวกูกูมีเกาะเล็กอยู่ เดี๋ยวกูชิวกัน
กี้แม่งวิ่งยัดกูสองตัวเลยสัตว์โคตรเฮี้ยเลย กูกำลังยิงตี้ตรงนั้นอยู่แหละเฮี้ยตอนแรกอะ ซ้ายมีคน ซ้ายเจอะ
ได้แล้วใช่ไหมไปไป
หลังหิน
กูเรียกไม่ชุบติด
ที่กูคิดไปเองป่ะหรือมีคนเดินอยู่ด้านขวากู
มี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 อยู่มีด้านซ้ายแต่ด้านขวาไม่รู้
ไม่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 มีจริงมีจริงไอ้สัตว์
พุ่มหญ้าพุ่มหญ้าเจ อ้าว ไอ้ดาบหลุด
ใช่เหรอไอ้ดำหลุดอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ดาบหลุดไอ้เหี้ยมันกำลังไอ้นี่กูกำลังเกิด โทษโทษโทษ มา
ตีก็ลูกซองให้นะหน้ากู
กูสู้อยู่กูสู้อยู่
โอเคโอเค
อ่ะลูกซองกับปืนเนี่ยปืนระยะไกลอ่ะ ของกูสร้างไม่มีแล้วเหมือนกันถ้าติดก่อนไหม
โอเคโอเคไม่เป็นไร
อุ้ยกดผิด
สู้อยู่กูสู้โอเคตายละ
มันยัง อ่ะตัดอะไรอ่ะ
ตายละตายละตายละ
วิ่งวิ่งมาทันปะ วงไกลอยู่แต่
ฆ่าไปแล้วครับฆ่าไปแล้วครับ
นี่ถังถัง
ไม่ไม่ไม่ถึงมึงอ่ะมึงอะลิฟมาเฮ้ยตี
เหี้ยไอ้พง
ตีหน้าเรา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 อยู่ใกล้เลย
โอเคโอเคโอเค
สามคนสามคนได้เนี่ยตีหน้าหน้าซ้ายกูเนี่ย เนี่ยออกไปเนี่ยตีตี
เรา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 ของของเราไม่ไหวเฮีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมองมันฮิวอยู่สามคนแต่ตอนนั้นมันมันไม่รู้เห็นกูแล้ววะนะเนี่ยเนี่ย กูว่ากูไม่มีปืนใช้ตีมีแค่ปืนเดียว
กูมีสามปืนอะ เจมเอาลูกซองคืนไปก็ได้
ตีใช้ปืนอะไรบ้างเนี่ย
กูได้ เอ็ม จี ละอ่ะ
ตีว่ามันเห็นเราแน่เลย
เห็นเห็นเห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปวิ่ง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 ตามหลังมัน ตามหลังมันเอาแน่เอาแน่
มันนึงตีนึงไอ้ดาวใหญ่ๆไม่ถึงตีไอ้ดาวยังไม่ถึง
โอ้ยกูถึงแล้ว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 
ชิบหายแล้ว ตีตัวขวา
มันโง่มันโง่มันโง่
ตัวขวาล้ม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 
ล้มล้มล้ม เฮ้ยอยู่หลังปั๊มตรงนี้ เอามันเอามัน
แตกก็แตกสิ
ตายตายตาย
สวยสวย ดีเอาของไม่กูไอ้เหี้ย
ของเต็มเลยตีมาหยิบเลย
โอเคโอเค
เจ้าของไซเวย์ไหม
มันเพิ่งลงไซเวย์เสร็จ
จัดปืนให้เป็นระเบียบโอเค
โอ้แบบ
มันเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้
เอาไฟไฟมาแล้วกัน
เชี่ยไม่ได้ปืนไซเวย์เวย์เนี่ย
มีคอมบัตดีไอตั้งอันหนึ่งนะ
มีเออาร์มันมีซีเอปืนแอมคอมไอ้นั่นน่ะ
เอาหนึ่ง
ข้างหน้า
ขอกินยากัน
นี่มันเนื้อเนี่ยกินเนื้อเลย
แม่งมีซาดีนด้วยเฮีย เอามาก่อนแล้วกัน
เอามาทำไม
เอ๊ะร้านเอ๊ะตรงนั้นไม่มีขายเกาะใหญ่ปะ
ก่อนเล็ก
วายวายทำไมท่านถึงทำอย่างนี้กับข้า
นี่ตรงตรงนี้มันมีถังเกาะเนี่ยร้านเฮียเนี่ย
เฮีย
ฮะ
ใช่
ไหน
จริงๆเราก็ได้นะตอนนี้ไอ้ดอก มีแน่นอนอยู่แล้วกอดใหญ่อะใช่ไอ้ดอก
ไม่ทันนะ
มีคนยิง
อยู่ในวงได้เนี่ย
โอ้
ไปแล้ว
มีรถตรงนั้น
มาขึ้นรถขึ้นรถ
อ่ะอ่ะ
เออโอเค
ดาวมาแล้วดาวมา เดี๋ยวพุ่งชนมาเลยนะแล้วพวกมึงก็ลงไปอีกไงนะ นั่นนายยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มองไม่เห็นอ่ะ
เจ็บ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 
อู้ยเจ็บ เยอะเจ็บ
ล้ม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 
ไอ้เหี้ยฮอทดอกยิง
รถระเบิดรถระเบิด
ไอ้ฮอทดอกยิงกู
สวยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงโดนยิง ไอ้ฮอทดอกยิงกู
ตายอ๋อไอ้เฮียไม่ใช่
ไอ้ฮอทดอกไอ้เหี้ยแม่งเสือกไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เฮียมันโดดหนี เพราะงั้นเจคานลงมา
โดนนี่ไม่โดน ต้องยิงเขาดอกอะไรเขาดอกมายิงเรื่อยๆอะ มียาไหมครับ
มีมีมี
เอาปลาก็ได้ปลาเมื่อกี้ที่กูบอก
ไม่ไม่เป็นไร
ก็นี่ไงมีมีไอ้ดอกข้างๆเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดไอ้ดอกก็ได้มันมียาอยู่
มันมาเหรอ
ไม่ไอ้เชี่ยเขาดอกฟักกินเลย
ครับต่อ
ตายแล้ว ตรงนี้มี
มีมีหอยใหญ่
ซื้อได้ปะซื้อยาได้ปะ
นี่นี่ตรงนี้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 
ซื้อยาได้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 ซื้อยาจาก
เจ
นี่กูเปิด
ฮอทดอกได้
เจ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 
อยู่ อยู่อยู่ปลาเลยปลาเลย สันพอดีเลยครบ ไปไปไป
ตรงนี้ตรงนี้มีถัง
เฮ้ยเจอคนอืมแม่งสัตว์กูเพิ่งฮิวเสร็จ
เฮียนี่เฮียนี่เฮียตัวเดิม
เลยนะ
ไปไปเข้าวงดีกว่าไป สวย สัตว์นี่เฮียจะเอาพวกกูให้ได้นะ
เดี๋ยวกูมีกออยู่กูมีกออยู่เดี๋ยว
โง่
ตัวท้ายว่ะ
กูมียากูมียากูมียาสามอันเลย
อ่าฮะ
ตัวสุดท้ายละ
เอ๊ะจุดสุดท้ายนี่หว่าเอ๊ะ
ฮิวฮิวให้เต็มก่อนก็ได้
ใช่ เนี่ยจะได้เนี่ย
อ่าไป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 
ตายแล้ว
เอา
มันมันมันกำลังเปิดกล่องเลยเลย
ไอ้เหี้ยวันนี้ชนะสามติดเลยว่ะ
เมื่อกี้มันกำลังเปิดกล่องอะไรกูก็ยิงแม่งเลย
กูชิดดาว
มันไม่ได้ยินเสียงที่เรายิงเลยเหรอวะ
<laughs> มัน first ป่ะวะ ใช่ first นะ ไอ้เหี้ย
มัน skin ซูเปอร์ฮีโร่อะติ
เอาวะ
ชนะสามตาติดกันเลยเดี๋ยวติ ไม่ได้เป็นเอเปกแล้วกูทำกูทำไม่ได้เลยหรอก
กูตายด้วยเฮีย
เป็นเอเปกเราเราไปตายเราไปตาย
ตอนแรกกูโดนยัดเลยเฮีย <laughs> ตอนต้นเกมอะ
เออใช่เมื่อกี้